สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน วันนี้เราตื่น 10:30นะคะ แต่ว่าจริงๆอะตื่นมาแล้วตอนประมาณ 7 โมงนะ ส่ง วัดอุณหภูมิส่งให้เจ้าหน้าที่นะคะ โอเค ตอนนี้ตื่นจริงจังแล้ว เพราะว่าเมื่อคืนนอนประมาณตี 3กว่าจะทำอะไรเสร็จนะ คือเหนื่อยมาก หิวข้าวด้วย เดี๋ยวดาวเปิดให้ดูวิวข้างนอกนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศวันนี้ ตอนนี้ไต้หวันเริ่มร้อนแล้วนะคะ นี่ ตรงนั้นน่ะจะเป็นตึกไทเปอีหลิงอีนะ เดี๋ยวดาวถ่ายให้ดู เอ๊ะ ไม่เห็นตรงนี้ ตอนนั้นเป็นตึกไทเปอีหลิงอีนะ แต่อยู่ห้องตรงมุมเนี้ยอาจจะแบบไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ใกล้ๆเลย ตึกที่เขาไปกินข้าวชมวิวกันด้านบนนะคะ อารมณ์เหมือนตึกใบหยกอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็บรรยากาศ ในไทเปนะคะ บรรยากาศในไทเป อันนี้หลุดนิดนึง ช่วงนี้สถานการณ์โควิดที่ไต้หวันก็ ดาวเองยังไม่ได้ตามข่าวใน พวกเว็บไซต์ของไต้หวันนะ คือดาว ถามอาศัยถามคนในพื้นที่เอาอะเขาก็บอกว่าตอนเนี้ยเหมือนกับว่า ไต้หวันเนี่ย เริ่มกลับมาระบาดอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้หลายๆร้านนะคะ ก็ รัฐบาลสั่งให้ปิดนะคะ หลายๆร้านเลยสั่งให้หยุดนะคะ จนถึง ถ้าเราจำไม่ผิดนะ ประมาณวันที่ 5 เดือนมิถุนาค่ะ สั่งให้หยุดร้านนะคะ เพราะฉะนั้น ในเมืองนี่ก็จะเป็นอะไรที่เงียบมากๆนะคะ ไทเปปกติจะแบบ รถเยอะนะ คือ อย่างเมื่อคืนนี้เรามาถึงเป็นวันศุกร์ใช่ไหมคะ ปกติวันศุกร์เนี่ยเขาก็จะเหมือนกลางคืนช่วง 3-4 ทุ่มก็จะเป็นช่วงที่เขา ออกมาข้างนอกเพื่อที่จะไปเที่ยวหรือทำอะไรกิจกรรมกันต่างๆ แต่ว่าเมื่อคืนคือเงียบมาก ถนนโล่งมากนะคะ ข้างหน้าเขาจะมี ที่ใส่ขยะนะคะ เราก็ต้อง มีกฎระเบียบก็คือเราต้องเก็บขยะเอง มัดถุงให้เรียบร้อย แล้วก็เนี่ยค่ะใส่ในนี้ที่เขาเตรียมให้ แล้วก็ อันนี้เป็น อาหารมื้อเช้านะคะเขามาส่งแล้ว อาหารเช้าวันนี้ก็เป็นแพนเค้กนะคะ แล้วก็มีกาแฟ นะมีซอส ให้กินนะคะ เป็นของแมคโดนัลล์นะทุกคน <laughs> คือดาวอะไม่ได้สั่งนะ แต่ว่าเหมือนกับมันไม่มีทางเลือกนะทุกคนมันต้องกินแบบเนี้ย โอเค ดาวขอตัวกินอาหารเช้าก่อนนะคะ ก็ตอนนี้เราก็จะเขียนอุณหภูมินะคะ เขียนในแต่ละวันนะคะ แล้วก็เขียนว่าเราไปตรวจโควิดมาตั้งแต่วันไหนนะคะ จนถึงวันนี้นะคะ วันที่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็เขียนว่าแต่ละวันเนี่ยมีอุณหภูมิเท่าไหร่นะคะ เขาก็จะมีใบแบบนี้มาให้เนี่ยค่ะ และนี่คือมื้อกลางวันของวันนี้ค่ะ มีโจ๊ก มีเกี๊ยวซ่า แล้วก็มีผลไม้เป็น แตงโมนะคะ ซึ่งดาวเขียนไปว่าดาวขอแบบว่าไม่เอาแป้งได้ไหม ก็เนี่ยค่ะ <laughs> ไม่เป็นไรนะ มีอะไรก็กินแบบนั้น แล้วก็ทางโรงแรมก็จะมี ช้อน ส้อมให้อย่างนี้นะคะ แล้วก็เขาก็จะมีน้ำยาล้างจานให้ด้วยค่ะ อันนี้เราก็ล้างแล้วก็ใช้นะคะ เป็นของเราเองเลยอันนี้ เดี๋ยวขอตัวกินมื้อกลางวันก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ดาวกินมื้อกลางวันเสร็จแล้ว แล้วข้างดาวอ่ะก็กะว่าจะซักผ้านะคะ ก็ที่ห้องเนี่ย นอกจากอันนี้เอามาอีก อันเนี้ยเป็นที่เขาเตรียมไว้ให้ แล้วก็จะมีกระมังเล็กๆไว้เอาไว้เผื่อเรา ซักเสื้อผ้าซักชุดชั้นในนะคะ เพราะว่ามันอยู่ที่นี่หลายวันเนาะ อันนี้ก็อยากกวาดก็เอาไว้กวาดนะคะ พื้นเส้นผมอะไรก็ว่าไป นะ ถุงมือ แปรงนะคะ ขัดนะคะ แล้วก็นี่เป็นถุงขยะที่เราอาจจะต้องเก็บเอง แล้วก็ทิ้งเอง แล้วก็วางไว้หน้าห้องมัดถุงให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะมีเวลาที่จะมารับขยะค่ะ เขาจะเขียนบอกชัดเจนเลย โอเค เดี๋ยวเราว่าเราจะซักพวกชุดชั้นในกับกางเกงบ็อกเซอร์บางตัวนะคะ ที่ใส่นอนสักนิดนึง อ๋อ เราลืม present ห้องน้ำนี่ค่ะ ห้องน้ำคือ นี่ ถ้ารูดเนี้ยก็คือเห็นวิวข้างนอกเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเรารูดให้ดูนะ นี่ ก็คือยังไง เข้าห้องน้ำแล้ว <laughs> ก็คือข้างนอกก็คือเห็นเราใช่ไหมคะ นะคะวิวมันก็จะประมาณเนี้ย เนี่ย ถ้าเกิดขยับไป อีกห้องนึงอาจจะได้เป็นวิวเนี้ยค่ะ เวลานอนแล้วเปิดม่านก็จะได้เป็นวิวตึกไทเป 101 หรือว่าคนไต้หวันเขาจะเรียกตึกไทเป E1E นะคะ นี่บรรยากาศใจกลางเมืองไทเป นะคะ นี่ก็ เราแขวนผ้าเช็ดตัวไว้ แล้วก็นี่ก็เป็นโซนอาบน้ำค่ะ เขาก็แยกโซนอาบน้ำให้เราชัดเจน มีสบู่ มียาสระผม มีครีมอาบน้ำให้นะคะ ก็มีอันนี้เอาไว้ให้เราล้างจานด้วยนะคะ มีแปรงสีฟัน ยาสีฟัน อันนี้ช้อนตะเกียบส้อมที่เขามอบให้ เรานะคะ ก็มีแปรงสีฟันอะไรเงี้ย เหมือนโรงแรมทั่วๆไปนะคะ โอเค เราขอไปซักผ้าก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวก็ตอนนี้นะคะ เป็นเวลาช่วงประมาณ 4 โมง 5 โมงเย็นนะ เดี๋ยวเราจะมาร์กหน้านิดนึงนะคะ ก็มาร์กไป แล้วก็ถ่ายวิวข้างนอกให้ทุกคนดูไปแล้วกันนะคะ ตัวนี้เป็นตัวมาร์กสิวเซียนนะคะ ของ No Skin นะ เราชอบใช้มันแบบ มันดูดสิวเซียนดี เนื้อมันจะเป็นแบบนี้นะคะ ครีมครีม เป็นโคลน ตอนนี้นะคะเราก็อาบน้ำทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังจะออกไปเอาอาหารเย็นวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้มีอะไรกินนะคะอ๋อ เป็นโจ๊กเห็ด เป็นโจ๊กเห็ดนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปเอาช้อนก่อนน่ากินมากเลย เป็นโจ๊กเห็ด นี่ค่ะ หอมมากๆ เดี๋ยวดาวลองกินก่อน รสชาติอร่อยไหมอร่อยนะ ไม่ต้องปรุงก็ได้ อร่อยอ่ะ หอมเห็ด อร่อยมาก ดาวขอตัวกินโจ๊กแล้วก็ดู YouTube ไปด้วยนะคะ นี่ก็เป็นคลิป1วันของการกักตัววันแรกที่ไต้หวันนะคะ ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง SomethingAboutTaiwan ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ EP ถัดไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ